หันหลัง มึงไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะ ลุก ตอนนี้ผมก็ได้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไง จะพร้อมเลย มึงดิ้นไม่หลุดหรอก สวัสดีครับ สวัสดี PFC ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะ มากับน้องต้นมันนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมต้นมันป่าครับ
ก็วันนี้พวกผมทั้งสองคนเนี่ย เราเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปดูโจรป่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะรวบโจรป่ากันนะ ใน EP นี้เนี่ยเราก็ไม่ได้มามือเปล่านะ ใน EP นี้เนี่ยเรานำอะไรมาบ้างต้นมัน
มีดหนังสติ๊กครับ
ก็จะมีมีดและหนังสติ๊กนั่นเองนะครับ พี่ๆ FC ก็โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมนะครับขอกำลังใจพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้เข้าไปบุกรังโจรอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ๆ FC ต้นมันคิดว่าคลิปนี้เราจะจับโจรป่าได้ไหม
น่าจะได้นะทุกคน
ก็ต้องรอลุ้นกันไปดูนะครับ จะได้จับส่งตำรวจอีกคนหนึ่งนะครับพี่ๆ FC โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมและน้องต้นมันเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาพี่ๆ FC ทุกๆท่านเนี่ยไปจับโจรป่ากันนะครับพี่ๆ FC ใน EP นี้โอเค ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปเลยดีกว่าครับ ไป ทางเข้ารังโจรก็จะประมาณนี้นะ FC ผมจะหาหินไปจำนวนหนึ่งนะ
ใช้งานนานเลย
รอบที่แล้วเนี่ยเรามาเนี่ยมันกำลังนั่ง ติดยาเสพติดกันอยู่เลยนะ
พี่เบิร์ดเขานำเลยนะ
เดี๋ยวเข้ามาครัวแม่งเดี๋ยวเข้าอีก
เอาเลย
เราเนี่ย จะค่อยๆซุ่มดูนะ เดี๋ยวพี่จะเอาเชือกเนี่ยตรงนี้ ไป มัดดูโจร
โอ้ยน่า โอ้ย น้ำเกี่ยวผมนะทุกคน เจ็บมาก
ไปกันใช่ไหม
มา อยู่คนนี้เลยนะ
ก็โอเคนะพี่ FC เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทาง เข้าไปในรังโจรกันเลยนะ
แล้วชูคาระปะ อยู่ของกันคาระ
ไป ต้นมันเป็นไร
นี่เดินน้ำเกี่ยว เจ็บมาก
คือเดี๋ยวเราจะค่อยๆย่องเข้าไปนะต้นมัน อยู่ด้านไหนวะ
มีเสียง มีเสียง มีเสียง
ใครเฮ้ย ใคร เออ ใคร พวกมึงใช่ไหมแก๊งจับเด็กอ่ะ กูจะจับส่งตำรวจให้กูให้หมดเลยกูนั่นแหละที่จับส่งเพื่อนมึงในวันนั้นอ่ะ เออ ใคร กูนั่นแหละ พี่น้องเฟิร์สอ่ะที่มึงจับมาวันนั้นอ่ะ พวกมึงทำเชี่ยอะไรเด็กมั้งวะ ใคร เออ ใครระวังระวัง มึงหยุดนะ มึงหยุด กูมีหลักฐานของพวกมึงหมดแล้วนะ โอ๊ยทำไมนะ เนี่ย ตะวันถอยไป กูไม่กลัวมึงหรอก กูมีมีดนะ หยุดทำ ฟันนะ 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 ไป มึงยอมให้กูจับซะดีๆ มึงยอมให้กูจับซะดีๆ หยุด มึงจะหนีกูไปไหน
ทุกคนเบอร์ได้นะ
มาเนี่ย
เบอร์จับได้นะทุกคน ผมจะไม่เข้าไปดีกว่า เพื่อผมโดนลูกหลง เพราะผมคิดว่าพี่เบิร์ดน่าจะเอาคนเดียวอยู่นะ
หันหลัง
อยู่ไหม
พี่ว่าไหวไหม พี่ว่าไหวนะทุกคน ยุงเยอะนะ
ล้าง มึงไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะ
ยุงเยอะมาก
กูไม่ปล่อย ไปเรียกเพื่อนมาช่วยมึง เพื่อนมึงอยู่ไหน ไปเรียกมันมาให้หมด เหลือกี่คนกูจะจับส่งให้หมดทีเดียว คือเราก็จับได้อีกคนหนึ่งแล้วต้นมัน
ใช่
เราต้องรวบรวมจับส่งให้หมดไอ้พวกนั้น มึงดิ้นเต็มที่เลยนะ คือมันหลอนยาอยู่เลยอ่ะพี่ FC ที่ผมมาเมื่อกี้กับน้องต้นมันอ่ะ ใช่ไหมต้นมัน
ใช่
ดิ้นเต็มที่เลย
ยุงเยอะมากนะทุกคน
มึงวิ่งมึงโดนกูฟันนะ ฟันนะ ฟันนะ ได้โทรหาตำรวจบ้างยัง ยังเลย
ยังเลยพี่
เดี๋ยวไปโทรข้างนอก ประสานงานเจ้าหน้าที่ข้างนอก คือพวกผมก็ เหนื่อย จับได้คนหนึ่งแล้วนะ นี่ก็คือโฉมหน้าโจรอีกตัวหนึ่ง ที่เรา ไล่ล่ามันมานะ ต้นมันคอยระวังข้างๆด้วยเพราะว่าไอ้พวกเนี้ย เหมือนนั้นพี่มาพี่เจอ2-3ตัว เองมาเองก็เจอ2-3ตัวเนี่ย เราต้องคอยระวังตัวเองให้มาก ต้นมันเดี๋ยวพี่จะพามันออกไปข้างนอก ลุกขึ้น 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 ลุก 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 เดินมีเสื้ออยู่นี่ สีดำทีเฉยมาคุณ ไป อย่าขัดขืน เป็นไงกูบอกแล้วกูเอาจริง มึงจะหนีเหรอมึงจะหนีเหรอฮะปั่นเลยมั้ง ไป
ยุงก็แบบคือเยอะมากเลยนะทุกคน แล้วก็ผมขออภัยที่ผมถือกล้องสั่นนะทุกคน
นั่ง เอาโทรศัพท์มาต้นมันเดี๋ยวพี่จะโทรหาเจ้าหน้าที่ให้ออกมารอทางเข้า ก็ โอเคนะ PFC เดี๋ยวไงผมขอประสานงานกับเจ้าหน้าที่ ข้างนอกแป๊บนึงนะ เพื่อนำตัวมันส่งตำรวจ คือไอ้พวกนี้นะ มันได้จับเด็กนะ เมื่อกี้ผมเจอกำลังนั่งดูดยาตรงนั้นเลย พวกมึงนี่ติดยาขนาดนั้นทุกคนเลยเหรอ ฮะ พวกมึงติดยาจัดเลยเหรอ ฮะ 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 มึงกูจะจับส่งตำรวจให้หมดเลยพวกมึงอะ มึงรู้ไหมกูใครมึงรู้ยัง มึงอยากรู้ไหม ฮะมึงอยากรู้ไหม กูใคร
กูใครฮะกูใคร
มึงอยากรู้ไหม ต้นไม้บอกมันดิพี่ใคร
เบิร์นป่าล่าผี
มึงรู้ยัง มึงรู้จักไหม พวกมึงคงไม่รู้จักหรอกสินะ ไป โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวไงผมขออนุญาตโทรสารเจ้าหน้าที่แป๊บนึงตอนนี้ผมก็ได้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่
เดี๋ยวยังไงจะพามันออกไปข้างนอก ไป มึงไม่รอดแน่ ไป ไป ลุก ลุก ไป ไป อย่าขัดขืน ไป อย่าขัดขืน เดี๋ยวกูจับซ้อมเลย มึงดิ้นไม่หลุดหรอก คนอย่างพวกมึงเนี่ยต้องโดนจับสถานเดียว พวกมึงเหลือกี่คนบอกกูมากูจะปล่อย เหลือกี่คน
5 คน
เหลือกี่คน
5 คน
5 คน
บอเหลือ5 คนนะทุกคน
ดี บอกกูมาได้สักที จะจับแม่งให้หมดเลย ไอตัวผอมๆนั่งดูดยากันเนี่ย มึงเล่นยากันนักนะ เล่น ลุกขึ้น
ยุงเยอะมาก
ผมบอกแล้วมึงอ่อนแค่นี้มึงสลบอ่ะ ลุกขึ้นมา เฮ้ย เชือกมันจะหลุดนะ เกือบเสียท่าแล้วผม เกือบเสียท่าแล้วนะ แต่ผมจะจับมัดใหม่นะพี่ FC เพราะว่าเมื่อกี้มันเกือบหลุด ดีที่ผมเนี่ยเจอได้ทันนะ ไม่งั้นเนี่ยหลุดแน่ต้นมันเชื่อพี่ไหม
ได้
เกือบเสียไปแล้วนะ เสียโจรไปตัวนึงนะ เอามือไขว้หลังดีๆ
ตัวนี้ ถ้าตัวนี้หลุดทีนี้คือตัวอื่นนี่รู้เลย
รู้งานแน่ เอามือไขว้หลังดีๆ แล้วนี่มันยิงแน่นมันยิงดินยิงแน่น ลุก ลุกขึ้น อย่าขัดขืนกู ลุกขึ้น ไปดีๆ โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา มึงยอมให้จับซะดีๆ ได้ยินไหมที่กูพูดน่ะ คนที่เหลือไปไหนหมด ไป มึงบอกกูมาไอ้ตัวที่เหลือไปไหนหมด ฮะ นั่งรอนี้แหละ อย่าคิดวิ่งนะ เพราะยังไงมึงวิ่งมึงก็ไม่รอด ตัวที่เหลือไปไหนหมด ฮะ ตัวที่เหลือไปไหนหมด เดี๋ยวบอกกูมาซะโดยดี มึงดิ้นไม่หลุดหรอก ตัวที่เหลือไปไหน บอกมา บอกกูมา ตัวที่เหลือไปไหนหมด ฮะ บอกกูมา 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 เหนื่อยนะ จับเป็นพวกเนี้ย มารสังคมทั้งนั้น ใช่ไหมต้นมัน ก็เดี๋ยวจะจับส่งตำรวจให้หมดนะ พี่ FC ใน EP นี้ผมก็ดีใจมากๆนะที่จับมันได้อีกคนนึงนะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะรอตำรวจขึ้นมารับไป นะครับแล้ว เราก็จะ จับอีก5ตัวนะ คือตอนนี้มันมีทั้งหมด7ตัวเลยดิ7คนเลยดิโจรป่าพวกนี้ เพราะว่าเราจับไปแล้วเท่าไหร่นะต้นมัน
12รวมกับตัวนี้ด้วย
เนี่ยจูลุยชีนะเพียงเดียวภาษาอีกเซท่องเนี่ย ในนี้ เสียงรถมาแล้วต้นไม้ คือตอนนี้เสียงรถเหมือนจะได้ยินแล้วนะ เหมือนเสียงรถจะมาละรถเจ้าหน้าที่อ่ะ ได้ยินมาต้นไม้ เหมือนเสียงรถเจ้าหน้าที่มาแล้วนะพี่ FC นะ เปิดไฟบอกมาเมื่อกี้วัด หลักฐานพร้อม มึงไม่รอดแน่ และไอ้โจรพวกเนี้ยนะมันจะมีรอยสักที่แบบเหมือนกันหมดเหมือนเป็นรอยสักแบบ เป็นรอยสักแก๊งอะประมาณ
ใช่
ต้องหาดู แล้วก็เราจะได้ไล่จับถูกคนว่าคนไหนมีรอยสักแบบกัน ใช่ไหม โอเคไปล่างไปลงไปข้างล่างเลย ไป ไปรถมาแล้ว เตรียมตัวไปชดใช้เวรใช้กรรมมึง ใน นั้นไอ้ ในคุกตารางแล้วกัน เฮ้ย
ยุงเยอะมากนะทุกคน
อย่าขัดขืน เกิน
คือแบบว่ารถมานะทุกคน
อย่าขัดขืน ฟันหัวแบะเลยนะ มึงรู้จักไหมเบิร์ดเดินป่าล่าผีอ่ะ เข้าไป มันเดินกับสิ่งไหน รอที่เดิมนี่แหละ
คนดู
นั่งลง
นี่คือหน้ามันนะที่ผมโดนเกี่ยวเมื่อกี้
นั่งลง
เป็นกอหน้ามันเลย
ถ้ามึงยอมให้กูจับตั้งแต่ทีแรกนะ มึงรอดไปแล้ว มึงพ้นโทษไปแล้วมั้ง ใช่ไหม
ใช่
ยอมให้จับเถอะ เพราะพวกมึงอะมันชั่วมันเลว คือตอนนี้เราเจ้าหน้าที่เข้ามาแล้ว โอเคนะ ไปตัวมันเอามันขึ้นรถกัน โอเคพี่สิเดี๋ยวผมขออนุญาตช่วย จับกับน้องต้นมันยกมันขึ้นรถก่อนนะ คือตอนนี้รถเจ้าหน้าที่ก็ได้มาละ บอกแล้วมึงไม่รอด สุดท้ายก็ไม่รอด ต้องยอมให้กูจับตั้งแต่ทีแรกนะ จบเรื่องจบราว ไปอยู่กับเพื่อนมึงในคุกแล้วกัน มึงจะได้รู้ซึ้งถึงความผิดของพวกมึงบ้าง ว่าพวกมึงทำชั่วมันเป็นยังไง ทีนี้พวกมึงรู้ซึ้งกันหรือยัง ฮะ
ผมตัด
รู้ยัง รู้ยัง เออเธอยังอ่ะ มึงรู้ยัง ฮะ
งานนี่คือเยอะมาก
ต้นมันไป จับมันส่งเจ้าหน้าที่ มึงดีดเหรอ มึงดีดเหรอ ผาใหญ่แล้ว แล้วโอเซกาซีนะ อายุมาโอ ไป โอเคครับพี่ FC ขออนุญาตพามันส่งรถตำรวจก่อนนะ
ครับ ผมขอพามันไปส่งรถตำรวจก่อนนะครับ
เพราะตอนนี้พวกผมได้จับมันส่งเจ้าหน้าที่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะต้นไม้
ใช่ครับ
คือมันก็ได้ไปกัน2 คนละเหลือ5 คน คือในกลุ่มนี้เนี่ยมันน่าจะมีทั้งหมดเนี่ย7 คนถูกไหมต้นมัน
ใช่ครับ
เพราะว่ามันบอกเองว่าเหลืออีก5แต่ว่ามันโกหกเปล่าไม่รู้นะ PFC อันนี้ก็แต่เชื่อมันหมดไม่ได้ด้วยไอ้พวกนี้ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คือจับโจรสำเร็จนะ เดี๋ยวค่อยมาพากันมาล้อมอีก5 คนนะ เพราะว่าอีก5 คนนี้เนี่ยมันอยู่ไหนกันก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมเจอแค่ รอบเดียวที่เรามานั่งซุ่มก็เจอแค่2 คนนะต้นมัน
ใช่
ต้องมานั่งซุ่มดีป่าวะ ก็ต้องมาดูก่อนแหละพี่ FC มาดูลาดราวก่อนนะครับ ว่าไม่มีกี่คนนะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ได้จับมันส่งไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็ยังไงขอคนละ1ไลค์1แชร์ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเดิมนะครับ จะได้มีกำลังใจในการไปจับโจรให้พี่ FC ได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาพี่ FC แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ